气贯长虹
Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BSP วันนี้เรากลับมาอยู่เกม Marvel Rivals กันนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในช่วงลองเล่นทุกตัวละครนะครับ โดยที่ตัวละครวันนี้เนี่ยคือตัวละครของ Iron Fist หรือว่าพ่อหนุ่มหมัดเหล็กของเรานั่นเอง ซึ่งถ้าคุณไม่คุ้นหน้าตัวละครตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณเคยอาจคุ้นหน้าเขาในซีรีส์ของ Iron Fist หรือว่าอาจจะเป็นดันนี่ใช่ป่ะมันชื่อดันนี่วะก็ใช่นะเป็นIron Fist ที่เป็นเสื้อเขียวใส่ เขาเรียกไงว่ามันเป็นแบบหน้ากากผ้าหน้ากากหมวกเหลืองๆนะครับ แล้วก็ บัตรจะเป็นทองๆหน่อยนะอันนั้นในซีรีส์นะครับก็อันนี้น่าเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าพี่อิ๋วได้ทำประวัติของตัวละคร หลินไล่หรือเปล่าวะมันชื่อหลินไล่ปะ หลินไล่ปะเดี๋ยวผมขออ่านเรื่องราวมันดิ มันชื่ออะไรอะ หลินไล่โอเคก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูในส่วนของสกิลของ Iron Fist กันเลยดีกว่าว่าตัวละครนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างก็ไปดูพร้อมกันได้เลยโอเคมาในส่วนของสกิล Passive ของ Iron Fist นะครับ Iron Fist เนี่ยมีสกิล Passive คืออย่างแรกคือการวิ่งไต่กำแพงนะครับหรือว่า wall run นั่นเองคุณก็สามารถกระโดดขึ้นไปแล้วกด Space Bar ค้างมันจะวิ่ง wall run ให้นะครับมันไม่ได้วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งลงนั่นแหละก็ประมาณนี้ ก็วิ่งนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะหามุมที่มันจะหลุดเองนะครับมันไม่ได้วิ่งวิ่งขึ้นไม่ได้นะมันซิกซ้ายขวาได้อย่างเดียวนะเห็นไหม แล้วก็อีกอันคืออะไรเอ่ย ไซ observation การช่วยเหลือในการปราบศัตรูหรือทำให้เขา ช่วยศัตรูทำให้เขาดูดซับพลัง อะไรวะชัยของศัตรูและรับพลังชีวิตโบนัส เห็นไหมเลือดเราจะเพิ่มมาเป็น300นะมันจะเป็นพลังชีวิตโบนัสนะครับหรือว่า assist ก็จะช่วยได้นะครับ
You fought with honor. Got another loser to punch.
ก็ถ้ายิ่งฆ่าเนี่ยก็จะยิ่งได้ โบนัสเลือดมาเรื่อยๆนะครับ
That's three.
ผมมันเพิ่มได้เรื่อยๆเลยนี่หว่า โอเคก็มีส่วนของ Passive ก็ประมาณนี้นะมาส่วนของสกิลต่อไปเลยดีกว่าสกิลคลิกขวาคือการที่Iron Fist นะทำการ ยกมือขึ้นมานะแล้วทำการเป้งเป้ง2วินะครับแล้วก็ทำการ
This fight was never yours to win.
Double KO.
ต่อด้วยความเร็วสูงของ Iron Fist นะครับหรือว่าถ้าคุณไม่ได้ทำการกันเนี่ยคุณก็สามารถกด คลิกขวาเพื่อให้ Iron Fist เนี่ยมาทำการ รัวหมัดได้นะครับ โย
You fought with honor.
โอเค
Kinda.
มาในส่วนของสกิลถัดไปคือสกิลของสกิล Shift ก็คือการที่ Iron Fist เนี่ยจะทำการ มันชื่อสกิลว่าลูกเตะคุณลุ้นนะมันอ่านว่าคุณลุ้นนะคุณหลุนก็ได้แต่ผมชอบอ่านเป็นคุณลุ้นมากกว่านะครับก็คือการที่ Iron Fist จะทำการเตะศัตรูนะครับ
追形。
แล้วตะโกนว่าเฉาเห มียนชี่ชิง
Look who just showed up.
ก็ทำการเตะศัตรูแล้วก็ทำ damage แล้วก็ทำให้มันกระเด็นไปด้วยนะครับ อย่างนี้
You're done.
เห็นไหม
Dragon kick!
หรือว่าถ้าคุณลอยกลางอากาศเนี่ยผมลืมบอกอย่างหนึ่ง Iron Fist เนี่ยมีการกระโดด 3 ขั้นนะครับก็คือการที่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันคือการ triple jump เองนะแล้วก็ triple jump เนี่ยมันรีค่อนข้างไวด้วยนะครับ แต่นี้ผมเปิดเป็นใช้ skill ไม่มี cooldown นะมันก็เลยทำการกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือตัวละคร Iron Fist เนี่ยมันก็จะมีการกระโดดประมาณนี้แล้วก็ไว้ combo กับการต่อยนะครับ นี่ Iron Fist ทำการต่อยได้เห็นปะ ต่อยกลางอากาศได้อะเนี่ย มันจะทำการ freeze ตัวเองกลางอากาศนะครับ ก็ถ้าคุณทำศัตรูที่บินไม่ทันคุณก็ทำการกระโดด2ที
Dragon kick!
shift แล้วก็กระโดดอีกทีนะเพื่อเป็นการตามไม่ทันนะครับมาส่วนของ skill E อันนี้คือ skill หากินของ Iron Fist อันหนึ่งก็คือ การที่ Iron Fist เนี่ยเลือดมันเหลือน้อยใช่ไหมคุณก็มาทำการหลบมุมสักแป๊บนึงแล้วกด E นะครับ
抱元手一。
Iron Fist ได้ทำการ heal ตัวเองนะครับถ้า
Look who just showed up.
Iron Fist เนี่ยมีพลังชีวิตที่มันเต็มอยู่แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น โล่ป้องกันใช่ไหมมันคือเลือดโบนัสนะครับนี่
抱元手一。
เห็นไหมเลือดเราจะเป็น300เลยนะครับนี่โคตรเยอะ นะ แล้วก็อีกอย่างคือ Iron Fist เนี่ยเวลาตัวละครนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือการที่ เราตามศัตรูมาแล้วใช่ป่ะ คุณจะเห็นเป้าตรงตัวละครจะไม่มีอะไรใช่ไหมถ้าผมเดินเข้าไปใกล้แป๊บหนึ่งนี่มันจะขึ้นเป็นเป้าเหลืองเห็นป่ะ
You were always outmatched.
Iron Fist เนี่ยทำการ เข้าไปซัดศัตรูอัตโนมัติเลยนะไม่ว่าศัตรูเนี่ยมันจะไปทางไหนนะศัตรูจะบินหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ ดูกับตัวบินนะครับว่ามันทำไง ผมไปไงวะเนี่ย
潮面追形。
เดี๋ยวทำให้ดู คือตัวบินก็ไม่สามารถที่จะรอดจาก Iron Fist ได้เดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ย เห็นไหม โป๊ะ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 
Shoulo's Fury! You fought with honor.
คือถ้าใครเซียน Iron Fist หน่อยเนี่ยคุณ
More eager idiots.
แนวหลังคุณโดนล้วงแน่นอนนะครับผมGG ไปเลยนะครับถ้าคุณเจอ Iron Fist ถ้าเล่นเป็นด้วยนะ โอเคมาถึงที skill อะไรเอ่ยหมดแล้วเนาะก็ skill ต่อไปเป็น skill ultimate ของ Iron Fist ครับคือการที่ Iron Fist เนี่ยทำการตะโกนนะประโยคภาษาจีนซึ่งผม อ่านไม่ออกนะครับ
气贯长虹。
ก็จะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถต่อยเป็นหมัดมังกรเหมือนกับการกดคลิกขวาได้นะครับ
Struck down by living chi.
Double KO!
อัตโนมัติเลยแล้ว ก็ต่อยแรงด้วยนะครับ
Fight was never yours to win.
Three!
That makes three.
แล้วก็เหมือนว่าไอ้ Iron Fist เนี่ยมันจะมีการกันที่ เดี๋ยวผมปิดนี่ก่อน ถ้าจำไม่ผิดคือ cooldown การกด skill 2เนี่ยมันจะเพิ่มไวมากเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยปกติเรา cooldown ที่15วิใช่ไหมถ้ากด ulti
气贯长虹。
มันแค่ประมาณ 4-5 วิเองอะ เห็นปะ
Struck down by living chi. Look who just showed up.
ไวมากเลยนะเนี่ย โคตรไวเลยเนี่ยเห็นปะ
This fight was never yours to win.
ก็คือ ulti ของ Iron Fist เนี่ยกลายเป็น Living Shine เพื่อ boost ความเร็ว damage และก็ระยะการโจมตีของเขานะครับโดยปล่อยหมัดที่มีพลังมหาศาลพร้อมลด cooldown ของมังกรพิทักษ์หรือว่า skill คลิกขวานั่นเองนะครับก็ มาดูในส่วนสุดท้ายก็ส่วนของ skill team up กันเลยดีกว่ามาในส่วนของ skill team up ของ Iron Fist เนี่ย Iron Fist เนี่ยจะ team up กับ Luna Snow ได้นะครับก็คือการที่ Iron Fist รวบรวมพลังชายแห่ง โซ่เหลาไปให้แก่ Luna Snow ทำให้พลังน้ำแข็งของเธอเนี่ยเปลี่ยนเป็นวงแหวนเยือกแข็ง พลังไขที่แผ่ออกมาจากตัวเธอวงแหวนนี้สามารถผลักศัตรูออกไปด้วย damage เยือกแข็งและติด debuff ให้กับ ศัตรูที่เคลื่อนที่ช้าลงในขณะเดียวกันทำช่วย heal เพื่อนร่วมทีมของเธอได้ด้วยนะครับผมอาจจะอ่านตะกุกตะกักหน่อยก็ขออภัยนะครับ นี่ มันจะ slow ด้วยเห็นปะ
Look who just showed up.
Finding our groove. Double KO!
ก็มีประมาณนี้ สำหรับ skill ทั้งหมดของ Iron Fist นะครับก็น่าจะหมดแล้วเนาะมี
Far from legendary.
Passive หมัด ที่ combo คุณคลิกซ้ายค้างยังได้เนี่ย เดินมาเนี่ย Iron Fist แม่งนัวให้เองเลยด้วยเนี่ยเห็นปะ
It's okay.
โคตรจะ easy เลยตัวแม่ง ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay นะว่าผมเล่นเป็นหรือเปล่าก็ไปดูพร้อมกันได้เลยไปตอนนั้นมันขึ้นไปยังไงวะ
I unleash the Vishanti's power! Dragon kick!
I am wounded. Who will help?
ว้าวว้าว
Someone's shooting at us.
Double KO!
ยุบปูยุบปู
Cow shooting at us.
อ่ะคนอย่างใครมองมาด้วย โอเคขอบคุณ
Far from legendary.
โอ้ใครโคตรไก่
เฮ้ย เฉาหมิงชี้ชิง
Healed at last. 抱元守一。
นี่ไงมึงบินเฮียอะไรฮะ
Fist beats man.
You stop them in their tracks. My anger is healthy.
โอเคเฮวันลิสมึงโดนกู
Your powers are mine! Maximum Pulse! Dragon kick! The sniper's threat is over.
โอ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไอรอนแมนไม่ฉีดหลังกู
โอ้ยเฮียอะไรวะ
We're down in the count. A sniper? How rude.
เฮ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยมันอันตีกู โอ้กูไม่น่ารีบเปิดเลยอะแม่ง เสีย ulti ฟรี
The Iron Fist still burns.
เลย
ฮิวอยู่ไหนวะเนี่ย
กูเพิ่งรู้ว่ากูอยู่หน้าบ้านมัน
เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
โอ้
เดี๋ยว อ้าวแมกนีโตกูไปแล้วไอ้เหี้ย
Friends, gather around!
A shield?
โอเค
That'll work. Defeat was your destiny.
An enemy.
โอ้ยไอ้เหี้ยกูทำอะไรอยู่วะเนี่ย อย่าช่วยด้วย
Stop them in their tracks!
เฮ้ยวิโดอยู่นี่วิโดอยู่นี่
I found a foe.
I need assistance.
กูจะขึ้นไปเตะไอรอนแมนยังไงดีวะกูมองไม่เห็นมันอ่ะ แป๊บนึง
I'm ready to
ขอรี skill ก่อน
Burst!
เว้ย
<laughs> เว้ย
แม่งอันตีใส่กูไอ้สัส
Someone shooting at us.
ตอนนี้ support ทำกี้นะครับ
โอ้ย ไหน สับมันก็ตายสองตัว
Almost bowed out.
ว้าเฮ้ย กูไม่รู้อะกูไล่ต่อยไอรอนแมนอย่างเดียวตอนเนี้ย
I rise in the name of Kunlun.
จริงๆด็อกเตอร์สเตนมันควรจะกางโล่แล้วมันก็ควรจะดูดซับ damage มาใช้กับ E ไม่ใช่ว่าควรต้องตีเพื่อเก็บ E
ก็จริงนะ
Anger is healthy.
โล่ให้มาก็น้อยอ่ะ
กูต้องแบบ กูต้องพับโล่มาแล้วเขาเพื่อมาตีอะแม่งก็เสียเวลาชิบหายอะ
I got the sniper.
แล้วเจ็บฟรีด้วยว่ะตัวแม่ง เจ็บฟรีด้วย
Only 60 seconds left.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอรอนแมนจี้หลัง เพื่อนอยู่ไหน
Shield? That'll work.
เฮ้ยโอ้
Welcome to the Dark Force Dimension.
ติดเฮียเนี่ยสัตว์
I rise in the name of Kunlun.
Down to 30 seconds.
ทันปะวะ
There's still a chance to stop them.
เฮียแล้วแมนยังอยู่อีกวะ เนี่ย
We stay strong. Friends, gather around.
เฮ้ย <laughs> โดนกู นี่ดากอนคิกโดนกูซะน้อง
The final 10 seconds.
ช่วยไม่ทันหรอกเนี่ย
เวลามันเอาตายไอ้เหี้ย
โอ้โห
มันแค้นกูแหละไอ้เหี้ยเนี่ย
They hit a checkpoint.
กูพ่นมันลงน้ำหลายรอบแล้ว
Now might be a good time to stop them.
โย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 กูอยู่หน้าบ้านมาดีกว่าวู้
Solo's Fury!
Chin up. Oh no! Look behind you!
โดดเลยโดดหนีเลยเออตาย
Better stop that vehicle!
เอาตรงนี้เอา เป็นเพนนีวาง
Fall long before I do.
ไหมเพนนีจะได้เปรียบนะตรงเนี้ย ไซส์สุดท้ายอะ เสียงอะไรวะ
ฮิวอยู่ไหนบ้างวะ ฮิวแม่งวางน้อยน้อย
แล้วอยู่ข้างบนเหรอ
In the Battle of Iron,
ฮิวในฐานมันไม่มีวางเลยเหรอ
มีแต่มันหายากอะ
ก็เมื่อกี้ฮักมันจะตายแล้วเนี่ย
Left.
Maximum
Double KO!
Bless me, Sola.
ฮิวหายากกัน
That's three!
โอเคหมดแค่นั้นแหละ
You stop them in their tracks!
อุ้ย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 เฮียฐานเกิดอยู่นี่นี่หว่า
An enemy!
More eager idiots.
I need assistance. Down to 30 seconds.
โยโยโย
Bless me, Sola.
คิวแม่งปวดหัวเจอกูไอ้เหี้ย
ว้า กูเป็นตีกูโลกอยู่ เอาโทษไปก่อน
เฮ้ย
We'll have to keep fighting until we have a winner.
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ใครเลย
ไม่ได้ชนะมาถ้ากันดี
เฮ้ย
Crawl back to feeling stronger already.
ทันป่าวะทันป่าวะทันป่าวะ5 วิไอ้เหี้ยเกิดเร็วๆเหอะกูขอร้อง
โอ้โหเหี้ย ตัวเหี้ยดิวะไอ้สัตว์
Better stop that vehicle!
เอาโอ้ยไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย เอ้า
ๆเออแพ้
ไม่อ่ะ
มันไม่นับว่ากูอยู่ใน site เหรอ
Expect to win them all.
ไม่นับ
ว้าโอเคก็มาสู่ในช่วงของการสรุปตัวละครนะ Iron Fist เนี่ยเป็นตัวละคร Duelist ที่เป็นตัวล้วงแนวหลัง แล้วก็เป็นตัวทำ damage ที่ค่อนข้างจะแรงถ้าเปิด ulti นะครับ ก็ตัวละครนี้เนี่ยมีความยากระดับ 4 ที่ค่อนข้างจะยากพอควรนะใครหัดเล่นก็ไปหัดเล่นดีๆนะครับจะโดนทีมด่าก็ระวังไว้นะผมโดนมาแล้วนะครับตัวนี้ คือตัวมันเป็นตัวล้วงชั้นดีเลยนะ เพราะว่า damage ทำข้างหลังเนี่ยมันดีมาก แล้วก็ ตัว Iron Fist เนี่ยมันพริ้วไหวมากๆเลยเพราะว่ามันมีทั้ง skill นี้ skill เข้าแล้วก็ skill heal ตัวเองภายในตัวนะครับอย่างแบบคุณเจ็บมากๆใช่ป่ะหาตำแหน่งที่มันแบบ safe สุดๆสำหรับคุณแล้วก็ทำการ heal นะครับแล้วก็ เข้าไปนัวต่อได้เลยนะครับก็ไปลองได้นะสำหรับ Iron Fist นะครับก็ <coughs> ผมคิดว่า skin ในอนาคตน่าจะมี skin ของไม่น่ามีมั้งแดนนี่มันเป็นตัวละครที่เป็น unique ของมันอ่ะมันเป็นอีกตัวหนึ่งนั่นแหละ ก็ ไปลองเล่นกันได้สำหรับ Iron Fist นะผมพอไปแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากแล้วก็ไปดูตัวละครต่อไปต่อจาก Iron Fist กันเลยดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรก็น่าจะเป็นสาย support ก็ไปดูพร้อมกันได้เลยไปโอเคตัวละคร support ตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Luna Snow ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันในตอนหน้าเดี๋ยวผมจะไปฟังประวัติของตัวละครLuna Snow มาด้วยว่าจะเป็นอย่างไรก็ แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ